ป๊าดพี่น้องบ่เก็บบ่ได้แล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วเนาะจ้า พ้อกันอีกทีปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้อเมริกาจ้า หาได้แล้วปอกพร้อมนะจ๊ะ บ่ต้องแบกเมือเนาะค่ะ มันหนักจ้า หน่อขาวๆงามๆเลยค่ะ สำหรับป่านี้นะคะกะทำการขออนุญาตเจ้าที่ค่ะ นี่คือเจ้าที่ของเฮาค่ะพี่น้อง บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อค่ะ ป๊าดผ่านไปสามสี่มื้อพี่น้องค่ะ ยาวเบิดแล้วจ้า เนี่ยค่ะ รอบสุดท้ายแล้วเด้อจ้า หน่อไม้สดๆอยู่ในอเมริกาค่ะ หน่อยาวเบิดแล้วจ้า นี่ค่ะ ถ้ายาวแบบนี้กะ ปลายเขาก็ยังเอาได้อยู่เด้อจ้า เนี่ยจ้ะ ส่ำนี้สิพอดีค่ะ ฤดูการเก็บอยู่นี่จ้ะพี่น้องค่ะ กะประมาณหนึ่งเดือนเนาะจ้า นี่ค่ะ กำลังพอดีนะคะ ถ้าหน่อยาวแล้วกะบ่เอาเนาะค่ะ แต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็เกิดบ่พร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ หน่อของเขาก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ หักอย่างเดียวค่ะ บ่สับนะคะ เนี่ยค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศป่าหน่อไม้อยู่ในอเมริกาเนาะค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะของปีเนาะจ้า หน่อไม้อยู่นี่นะคะก็ออกทุกช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะพี่น้องค่ะ ระยะเวลาการเก็บก็ประมาณหนึ่งเดือนเนาะจ้า นอกจากนี้แล้วนะคะกะสิบ่มีให้เก็บอีกแล้วเนาะค่ะ ต้องรอให้ครบเป็นปีพู้นล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ กอเด้อค่ะสิอยู่ฝั่งทางนี้นะคะพี่น้องคะ แต่ว่าหน่อไม้นะคะก็สิไปเกิดออกมาเป็นแนวนี้เนาะค่ะ หน่อน้อยๆแหนงมันเราก็บ่เอาจ้ะพี่น้องคะ เดี๋ยวฝรั่งเพิ่นก็มาตัดถิ้มเนาะค่ะ เราก็สิเก็บแต่หน่อแบบนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กำลังพอดีค่ะ ลมเย็นส่วยส่วยพี่น้องจ้า ยังมีพอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องคะ นะคะ คันหน่อไกลน้ำแหน่เขาก็สิบ่อวบเด้อจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ หาแป๊บเดียวค่ะพี่น้องคะนะคะหน่อไม้อเมริกาก็หาง่ายแนวนี้แหละเนาะจ้า เดี๋ยวน้องพิมมี่กะสิเอามาเก็บใส่กระสอบจ้ะพี่น้องคะหน่อกำลังพอดีเลยเนาะค่ะ สำหรับฤดูกาลหาอยู่นี่จ้ะพี่น้องคะกะ มีระยะเวลาประมาณเดือนเดียวเนาะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขากะสิยาวแล้วจ้ะพี่น้องคะ กะบ่ต้องย้านเด้อค่ะว่าสิสูญพันธุ์จ้ะเนื่องจากว่าหน่อไม้อยู่นี่หลายค่ะพี่น้องคะ ฝรั่งเพิ่นก็บ่กินนำเนาะจ้ะ รสชาติแซ่บเด้อพี่น้อง ออกบ่ขมเลยค่ะ ออกหวานๆแล้วก็ กรอบๆนำจ้า เนี่ยค่ะ หน่อน้อยหน่อใหญ่นะคะ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะจ้ะพี่น้องคะ ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้า ส่วนตัวแล้วนะคะน้องพิมมี่เป็นคน มักเข้าป่าหาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง นะคะ ก็ได้มาอาศัยอยู่ที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียนี่เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ บรรยากาศภายในป่าไผ่กะบ่รกหลายเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เว้าไปหลายวิดีโอแล้วเนาะค่ะ บ่มีงูแล้วก็บ่มี สัตว์ร้ายต่างๆนะคะ นอกจากกวางค่ะ นี่ค่ะ หน่อนี่เจ้าสิอวบอ้วนไปไสพี่น้องงามคักค่ะ นะ หน่อสวยๆเลยค่ะ หน่อเขาเริ่มยาวแล้วจ้ะพี่น้องคะเลือกเอาแต่หน่อพอดีเนาะจ้า ยาวเร็วแรงพี่น้องค่ะ สามมื้อผ่านไปเนาะค่ะ อุ้ยหัก พี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ค่ะยาวเบิดละจ้า เนี่ย แต่ว่าปลายของเขาก็ยังกินได้เด้อจ้าพี่น้อง หน่ออวบๆเลยค่ะ อืม พิมพ์สิเอาไปเผา เฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ อุ้ยสวยๆเลยค่ะ มารอบนี้ปอกให้พี่น้องเบิ่งในป่าเลยค่ะ มันหนักนะคะ ข้อยสิแบกเมือเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะหน่อไม้ก็เริ่มที่สิยาวแล้วจ้ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ พิมก็สิเอาส่วนปลายนี่นะคะ ไป นี่ค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้อัดจ้ะพี่น้องคะ ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ปอกให้พี่น้องเราเบิ่ง อันนี้ก็กินได้เด้อค่ะ หน่อสวยๆเลยค่ะ แนวมันหนักเนาะ สิแบกเมือเฮ็ดหยัง ป๊าด พี่น้องบ่เก็บบ่ได้แล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วเนาะจ้า พ้อกันอีกทีปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้อเมริกาจ้า หักอย่างเดียวค่ะ บ่สับนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อกำลังพอดีเลยจ้า ยังมีให้เก็บอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อืม หน่ออวบๆเลยค่ะ มา ทางนี้ต่อจ้ะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ มื้อนี้นะน้องพิมมี่บ่แบกเมือดอกเด้อจ้า สิปอกอยู่ในป่านี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อืม หน่อสวยๆเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องพิมมี่บ่แบกเมือให้หนักดอกเด้อจ้า สิปอกอยู่ในป่านี่เลยค่ะ ลักษณะหน่อนะคะกะสิเริ่มยาวแน่แล้วจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่นะคะกะสิทำการปอกนะคะแล้วก็ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะจ้าไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้า สำหรับเปลือกของเขานะคะ พวกกวางก็สิมากินนะจ๊ะพี่น้องนี่ค่ะ หน่อสวยๆเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้องค่ะ รัฐนี้เนาะค่ะ ถือว่า โชคดีจ้ะ ที่มีหน่อไม้สดๆเก็บกินแบบนี้ทุกปีเนาะค่ะ อากาศก็บ่ร้อนเด้อจ้ะ ช่วงนี้กำลังพอดีเลยค่ะ ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะสำหรับการติดตามรับชมเพจน้อยๆเพจนี้เนาะค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์เด้อจ้า ฝากติดตามชีวิตบ้านๆในชนบทอเมริกา กับน้องพิมมี่ศรีอีสานนำค่ะ เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ